วันนี้นะคะถือว่าบรรยากาศชื่นมื่นกันตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถือเป็นวันแรกเลยค่ะของประวัติศาสตร์ไทยนะคะคู่สมรส LGBTQ ก็จะได้ไปจดทะเบียนกันหลากหลายคู่เลยนะคะซึ่งประเทศไทยก็เป็นประเทศแรกด้วยที่มีผ่านกฎหมายเรื่องนี้เป็นประเทศแรกในอาเซียนและเป็นประเทศที่ 3 ในเอเชียด้วยนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้เห็นบรรยากาศสดๆที่สำนักงานเขตด้วยคุณรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่าประจำการอยู่ที่นั่นด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะคุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศที่พารากอนวันนี้กันก่อนนะคะเราจะเห็นคู่รัก LGBTQ ทยอยเดินทางมาร่วมกันจดทะเบียนนะคะที่บริเวณณสยามพารากอนท่ามกลางสถานที่จัดงานเนี่ยก็มีการตกแต่งกันอย่างสวยงามโดยภายในงานเนี่ยก็เป็นความร่วมมือกันนะคะระหว่างบางกอกไพรด์ร่วมกับกรุงเทพมหานครและหน่วยงานพันธมิตรผู้ที่สนับสนุนเรื่องของความเท่าเทียมด้วยค่ะมีการจัดงาน Marriage Equality สมรสเท่าเทียมท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขสนุกสนานความน่ายินดีนะคะของการมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยก็นับว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่การันตีได้ถึงความก้าวหน้าของความหลากหลายทางเพศที่ถือว่าเป็นรูปธรรมด้วยนะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่ตอกย้ำว่าความรักนั้นไม่มีเส้นแบ่งในข้อจำกัดเรื่องของเพศด้วยวันนี้ก็มีคู่รักหลายๆคู่นะคะที่ทยอยไปร่วมการแสดงความยินดีและบางคู่ก็เป็นข้าราชการด้วยนะคะคุณผู้ชมพวกเขามีความรู้สึกยังไงบ้างลองไปฟังเสียงสะท้อนบางส่วนทีมข่าวไปสัมภาษณ์มาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ก็จะอยู่ดูแลเขาไปจนกว่าจะนะจนกว่าชีวิตสุดท้ายอะครับเพราะว่าก็คืออยากดูแลเขา
เจ้าชู้ไหม
ไม่เจ้าชู้เลยรักเขาคนเดียว
พี่ล่ะคะ
อยากบอกเขาว่าขอบคุณมากที่เลือกเรา และผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่โชคดีที่ได้คนดีๆมาดูแล
น่าจะเป็นสิ่งว่า เป็นสิ่งที่แนวทางที่ต่อไปคนจะกล้ายอมรับมากขึ้นเพราะว่าในส่วนแล้วคือบางคนอาจจะมีฐานะหน้าที่การงานเนี่ยอาจจะปิดบังมาก่อนแล้วก็ไม่กล้ายอมรับเนี่ยแต่ในเมื่อสังคมยอมรับแล้วกฎหมายก็ยอมรับแล้ว
กฎหมายเขายอมรับ
ก็อยู่แค่ตัวของตัวเองว่าจะยอมรับได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
ว่าจะ กล้าก้าวออกมาหรือเปล่า
ออกมาจาก ตรงนั้น
ตรงนั้นหรือเปล่า
ถ้าเรากล้ายอมออกมาปุ๊บมันก็ทุกอย่างมันไม่มีอะไร
มัน
ครับ
มีกฎหมายมีสิทธิในการรองรับแล้วนะคะแต่จะกล้าที่จะออกมาหรือไม่ก็เป็นเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็มีการขอเชิญชวนคู่รักเพศหลากหลายมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ในการจดทะเบียนสมรสครั้งแรกในประเทศไทยโดยวันแรกที่มีพรบสมรสเท่าเทียมบังคับใช้นะคะซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็เริ่มกันตั้งแต่ช่วง 7 โมงเช้าค่ะมีคู่สมรสและผู้เข้าร่วมงานมาร่วมกันอยู่ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะจากนั้นเวลา 8 โมงครึ่งเนี่ยก็มีการเคลื่อนขบวนขันหมากมุ่งไปที่ที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่และเวลา 9 นาฬิกาคู่สมรสก็ จดทะเบียนสมรสกันอย่างเป็นทางการนะคะซึ่งภายหลังพิธีการจดทะเบียนสมรสเสร็จสิ้นไปแล้วก็มีกิจกรรมการเฉลิมฉลองด้วยมีการตัดเค้กฉลองสมรสแห่งประวัติศาสตร์มีการโยนดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักด้วยนะคะแล้วก็มีการกล่าวสุนทรพจน์สร้างแรงบันดาลใจมีการอ่านแถลงการการเฉลิมฉลองสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยด้วยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีการแสดงด้วยส่วนภาพนี้เนี่ยก็คงต้องย้อนไปวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมานะคะที่บริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานในการร่วมบันทึกภาพในโอกาสที่ประเทศไทยประกาศใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมโดยมีบรรดาครม.นะคะและมีดาราศิลปินคู่รัก LGBTQ โดยย้ำเลยค่ะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกในอาเซียนและเป็นประเทศที่ 3 ในเอเชียที่ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมซึ่งประเทศไทยเองมีความพร้อมและมีความก้าวหน้าอย่างมากนะคะวันนี้มีแต่ความยินดีที่จะมอบให้ทุกคนนายกบอกว่าขอสนับสนุนให้ทุกความรักนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของข้อกฎหมายอีกต่อไปแล้วค่ะ
วันนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าประเทศไทยของเราเปิดกว้าง แล้วก็ยอมรับ คิดว่าทุกคนณตรงนี้นะคะ ก็คงเคยผ่านในเรื่องของอุปสรรคของความรักมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่กฎหมายไม่รับรอง กฎหมายไม่ได้คุ้มครองดูแล แต่วันนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ต่อไปนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นเพศใด รักกับใคร ความรักก็คือไม่มีข้อจำกัด ไม่มีข้อยกเว้น ท่านก็จะถูกดูแลด้วยกฎหมาย เหมือนกับทุกๆคน เหมือนกับคู่รัก ที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะ ท่านก็มีกฎหมายของท่านด้วยเช่นกัน ประเทศไทยของเราพร้อมแล้วนะคะ ที่เราจะสามารถให้ทุกคนมารวมตัวกันในประเทศไทย แล้วก็เกิดการยอมรับในทุกๆรูปแบบ อันนี้คือเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆค่ะ
อีกคนหนึ่งที่ถือว่าร่วมผลักดันเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเห็นภาพของคุณเศรษฐาทวีสินก่อนหน้านี้เหมือนกันในประเด็นนี้ค่ะล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีก็โพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter X นะคะระบุว่าวันนี้ 23 มกราคม 68 ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีความหมายและมีความสำคัญต่อหัวใจคนไทยหลายๆคนสมรสที่เท่าเทียมเกิดขึ้นได้จริงค่ะด้วยพลังของทุกคนจากนี้ไปก็จะไม่มีชายหญิงแต่ว่าจะเป็นบุคคลกับบุคคลที่เป็นคู่สมรสที่เสมอภาคเท่าเทียมกันแล้วก็ย้ำว่ายินดีจากหัวใจกับทุกความรักของทุกคนรวมถึงแฮชแท็กสมรสเท่าเทียมด้วยนะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเศรษฐาทวีสินด้วยเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมคะและแน่นอนนะคะกว่าเราจะมาเห็นภาพความชื่นมื่นความยินดีกันในวันนี้หลายคนบอกนายฉานะที่มีหลายคู่เลยไปจดทะเบียนกันด้วยรอยยิ้มค่ะแต่กว่าพวกเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องใช้คำว่าผ่านการเรียกร้องมานานกว่า 20 ปีแล้วนะคะ หลายคู่ต้องใช้ชีวิตครึ่งค่อนโดยไม่มีกฎหมายรองรับมาก่อนหน้านี้ค่ะแต่หลังจากนั้นชีวิตของพวกเขาก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะก็จะมีสิทธิ์ในฐานะของคู่สมรสตามกฎหมายได้ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาแต่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นคุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่าค่ะติดตามเรื่องราวของชีวิตคู่รักคู่หนึ่งค่ะที่สะท้อนถึงเป้าหมายของการได้มาซึ่งกฎหมายครั้งประวัติศาสตร์ในวันนี้มีความยากลำบากแค่ไหนและวันนี้พวกเขายินดีมากน้อยอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
ก็คือมีการบอกแม่ไว้เหมือนกันว่าสมมตินะเราไม่รู้ว่าชีวิตเราแบบ เราอาจจะไปก่อนแม่ก็ได้หรืออะไรก็ได้ก็บอกแม่ว่าฝากเขาด้วยนะอะไรเงี้ยถ้าแบบเราเป็นอะไรไปก่อน ก็ช่วยแบบยกบ้านให้เขาหน่อย
บ้านหลังนี้สร้างขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของอ้ำกับเล็ก และยังเป็นทรัพย์สินที่ถือครองร่วมกันในวันครบรอบปีที่ 20 เริ่มต้นจากเพื่อนในวัยเรียน พัฒนาความสัมพันธ์ในยุคที่สังคมยังไม่เปิดกว้างเรื่องความหลากหลายทางเพศ แต่ครอบครัวคือพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ทั้งคู่ยืนหยัดอยู่ข้างกัน จนถึงวันที่ไทยกำลังจะมีสมรสเท่าเทียม
คือหมู่บ้านที่เราอยู่ตอนเด็กอ่ะจะค่อนข้างแบบว่าเป็น community ที่มัน
หนึ่งคนรู้โลกรู้
รู้ทั้งหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึก
อย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่เขาก็
แม่เราก็เป็นแม่ค้าก็เป็นคนดังในหมู่บ้านที่แบบว่าทุกคนรู้จักใช่ไหมคะ
เป็นคนเป็นคนรู้จัก อืม ยายเราก็เป็นคนดังในหมู่บ้านอะไรเงี้ย
เขาก็จะแบบไม่ค่อยเข้าใจแต่อย่างบ้านเขาครอบครัวเขาจะเข้าใจนะคะ เขาจะ support อะแม่อ้ำเขาจะใจดีเขาจะเป็นสายแบบ
อืม
support ทุกอย่างที่ลูกชอบลูกอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เห็นถึงความที่แบบเออเขาเราคบกันอ่ะเราพากันไปในทางที่ดี
เราต้องออกจากบ้านตีหนึ่งเนาะ
ช่วยกันทำมาหากิน แบบ
เที่ยงคืนตื่นออกจากบ้านตีหนึ่ง
อืมใช่ ใช่ มันก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยมันคือเขาก็เริ่มยอมรับว่าอ่ะโอเคมันคบกันอ่ะมันก็ไม่ได้พากันไปในทางที่ไม่ดีจนเรื่อยๆมาก็จนแบบเออเหมือนแบบพอมาแต่งหน้ามาทำร้านอาหารก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันมั่นคงแล้วนะคือเราแบบก็จะอยู่กันไปแบบเนี้ยแหละ เออจะค่อยๆสร้างชีวิตคู่ของเราให้มันมั่นคงขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
จริงๆก็อวยพร <laughs> มาเยอะแล้วเหมือนกันเพราะว่าเขาอยู่กันมาตั้งนานแล้วอะเพียงแต่ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายก็มันก็แปลกๆแต่ก็โอเคนะก็ดี ก็ขอให้เขาพากัน เนี่ยแหละ ประสบความสำเร็จเนี่ยทำร้านเนี่ยก็ตั้งใจให้เขาขยันขยันอะไรเงี้ย
ทั้งคู่ยังลงทุนเปิดร้านอาหารร่วมกัน ส่วนหนึ่งเก็บออมไว้ใช้ในช่วงบั้นปลาย เพราะไม่คิดที่จะมีลูก ถึงอย่างนั้นก็ยังมีจุดหักเหที่ทำให้รู้สึกว่าครอบครัวที่เป็นหญิงรักหญิง ยังเจอข้อจำกัดที่ไม่เท่าเทียมในทางกฎหมาย ซึ่งนั่นหมายถึงความมั่นคงในชีวิตของทั้งคู่ด้วย
ไปโรงพยาบาลก็ไปกันสองคนเนี่ยแหละค่ะก็พาไปเสร็จปุ๊บหมอก็บอกว่าเอาน่าจะไส้ติ่งนะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าแบบเดี๋ยวต้องผ่าเลยอะไรเงี้ย แบบเขาก็ถามว่า แม่อยู่ไหนคือเขาแบบไม่ได้สนใจคนข้างๆด้วยซ้ำคือเขาแบบแม่ยังอยู่ไหมติดต่อญาติให้มาเซ็นยินยอมผ่าตัดนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอ้าวก็อยู่กันสองคนแต่เขากลับทำอะไรไม่ได้เลยสุดท้ายก็คือคุณหมอก็บอกว่าโทรตามแม่มา
ใช่คน
ก็ต้องรอแม่มาเซ็นถึงจะผ่าได้
แล้วถ้ามันหนักกว่านี้ล่ะใช่ไหม
ใช่อย่างการซื้อประกัน
ประกันนี้ก็คือไม่ได้เลย
เงินออมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เลยให้กันไม่ได้เลย ทั้งที่จริงๆเราทำเราก็หวังว่าถ้าวันหนึ่งคนใดคนหนึ่งไม่อยู่อีกคนจะไม่ลำบาก
อืม
อย่างบ้านเนี้ยค่ะที่ซื้อร่วมกันผู้รับผลประโยชน์ก็เป็นเขาไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาพูดเขาก็ถามเขาเลยว่าตอนทำเนี่ยว่าได้ไหมเพราะจริงๆเราก็เป็นห่วงเขาด้วยความที่จริงๆเราอ่ะป่วยบ่อยอายุมากกว่าเขาด้วยก็คิดว่าวันหนึ่งเราแบบเราอาจจะไปก่อนเขาก็ได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนข้างหลังเราอ่ะจะนึกถึงเขาไหมเหมือนอย่างที่เรานึกไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่คือมันควรจะเข้าใจว่าบ้านเนี้ยเราทำงานหาเงินร่วมกันมาผ่อนในวันหนึ่งถ้าไม่มีคนใดคนหนึ่งมันควรต้องเป็นอีกคนของอีกคนหนึ่งโดยที่ไม่ต้องมาเรียกร้องสิทธิ์กันมาฟ้องร้องกันอย่างเงี้ย คือเคยคิดถึงขั้นว่าถ้าจดทะเบียนไม่ได้ก็จะทำพินัยกรรม
ทันทีที่รู้ว่าสมรสเท่าเทียมจะมีผลบังคับใช้ในวันนี้ อ้ำกับเล็กวางแผนที่จะไปจดทะเบียนสมรสแบบเรียบง่ายที่สำนักงานเขตใกล้บ้าน และกลับออกมาพร้อมเอกสารหนึ่งฉบับที่แก้ไขเพื่อรับรองสิทธิ์ในฐานะคู่สมรสตามกฎหมายทำให้เกิดความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น
มันมีก็มีคุณค่าทางใจ <laughs> แล้วก็จริงๆก็ทางกฎหมายถูกไหมแต่สำหรับเราอ่ะเราก็มองว่า
อืม
มันก็คงเป็น อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในชีวิตอะ ที่เป็นสิ่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีอภิสิทธิ์อะไรค่ะ ค่ะ คือเรามองว่าทุกคนที่เป็นเหมือนเราอะไม่ได้อยากได้อภิสิทธิ์ ทุกคนแค่อยากได้ความเท่ากันที่แบบ เป็นคนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริงค่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษอะไรเราแค่ดีใจเรื่องของการที่มันจะให้อะไรกันได้ถูกต้องตามกฎหมายแค่นั้นมากกว่า
อืม แล้วก็อย่างที่บอกอะว่า
อืม
เด็กเด็กรุ่นต่อจากเราไปเนี้ยทุกอย่างมันคงง่ายขึ้น
อืม
มันก็จะง่ายขึ้นกว่าตอนเราอะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะไม่ต้องมานั่งหลบๆซ่อนๆกันเหมือนตอนเราแล้วอะไรเงี้ย
เออ
การรับรองสิทธิและหน้าที่ให้กับคู่รักเพศหลากหลายนอกจากเป็นการคืนสิทธิตามรัฐธรรมนูญว่าด้วยบุคคลย่อมเสมอภาคในทางกฎหมายแล้ว ยังหมายถึงการรับรู้ของสังคมที่เปิดกว้างเคารพสิทธิและเสรีภาพไม่ตีตราหรือเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเปิดเผยในสังคมไม่ว่าจะมีรสนิยมหรือนิยามอัตลักษณ์ทางเพศรูปแบบใดก็ตาม รุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่าไทย PBS รายงาน
เป็นเรื่องราวที่ไม่ต้องพูดคำอื่นนอกจากคำว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของคู่รักที่มีความหลากหลายทางเพศและนอกจากบรรยากาศตลอดช่วงต้นของรายการที่เราเล่าไปที่พารากอนแล้ววันนี้ก็ต้องย้ำเลยว่ามี50เขตทั่วกรุงเทพมหานครที่เปิดให้ประชาชนไปร่วมจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมด้วยนะคะวันนี้คุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่าเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่สำนักงานเขตบางกอกน้อยด้วยค่ะคุณรุ่งโรจน์บรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับคุณบุษรินครับผมมาอยู่ที่สำนักงานเขตบางกอกน้อยแห่งนี้นะครับก็เพราะว่าเป็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่ทั้งคุณอ้ำแล้วก็คุณเล็กจากในรายงานเมื่อสักครู่นะครับจะควงคู่กันมาจดทะเบียนสมรสกันไปซึ่งเมื่อสักครู่จดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าทั้งสองคนเป็นคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายจากการแก้ไขกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วนะครับขณะที่บรรยากาศต้องบอกว่าเป็นไปอย่างเรียบง่ายตรงตามที่ทั้งคู่ได้วางแผนเอาไว้ก็คืออยากจะให้การสมรสของคนทุกเพศนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติของมนุษย์นะครับขณะที่ภาพรวมของสำนักงานเขตบางกอกน้อยในวันนี้ก็พบว่ามีจำนวนของผู้ที่มาลงทะเบียนหรือว่ามาจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมนั้นค่อนข้างบางตาครับแต่ว่าก็ตระเตรียมเจ้าหน้าที่เอาไว้รวมถึงอำนวยความสะดวกเอาไว้ตลอดทั้งวันครับ ควงคู่กันมาในชุดสีขาวพร้อมกับคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายที่มาร่วมเป็นพยานในการจดทะเบียนสมรสระหว่างอ้ำและหญิงนะครับณสำนักงานเขตบางกอกน้อย โดยใช้เวลาไปไม่ถึง10 นาทีครับทั้งคู่ก็เลื่อนสถานะมาเป็นคู่สมรสที่มีสิทธิ์และหน้าที่ตามกฎหมายโดยสิ่งแรกที่ทั้งคู่ตั้งใจจะทำเป็นอย่างแรกหลังจากวันนี้นะครับก็คือการเซ็นมอบอำนาจในส่วนของบ้านที่ทั้งคู่สร้างมาร่วมกันให้กับอีกฝ่ายไว้หลังจากก่อนหน้านี้คู่สมรสเพศเดียวกันไม่สามารถยกทรัพย์สินให้กันได้ครับ
จริงๆในเรื่องความสัมพันธ์ มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า เรื่องสถานะหรือเรื่องอย่างอื่นมันก็คงแบบจะชัดเจนขึ้นมาอะไรอย่างนี้ มันก็แบบ มันทั้งสำคัญแล้วก็มีความหมาย ทั้งแบบกับเรากับครอบครัวอะไร
ยังมีคู่ของครูโตโต้กับหมอโจมที่ถือเอาฤกษ์สะดวกนะครับมาจดทะเบียนสมรสที่นี่ด้วยเช่นกันทั้งคู่คบกันมานานกว่า 15 ปีครับการจดทะเบียนสมรสในวันนี้ต้องการสิทธิยินยอมในการรักษาพยาบาลเพราะทั้งคู่มองว่าตัวเองอายุเริ่มมากแล้วหากเกิดเหตุฉุกเฉินอีกฝ่ายจะได้มีสิทธิ์ดูแลอย่างเต็มที่นะครับทั้งนี้ยังมองว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมจะช่วยปรับมุมมองทัศนคติการสร้างครอบครัวของคนไทยที่โอบรับความแตกต่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ
มันเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เราทำอะไรง่ายขึ้นในเรื่องของ การดูแลซึ่งกันและกันกรณีที่แบบมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องของสุขภาพหรืออะไรเงี้ยในอนาคตอะไรเงี้ยครับเราก็จะได้ มาสามารถทำได้โดยถูกกฎหมายอะไรประมาณนี้ครับมองว่าเราอายุเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับในอนาคตเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเราก็เลยคิดว่าถ้าตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เรามีความมั่นคงมากขึ้นครับ
โดยภาพรวมของการให้บริการที่สำนักงานเขตบางกอกน้อยนะครับก็พบว่ามีคู่รักมาใช้บริการค่อนข้างบางตาครับเนื่องจากส่วนใหญ่เลือกที่จะไปสยามพารากอนหรือว่าสำนักงานเขตบางรักโดยในด้านของการอำนวยความสะดวกวันนี้ก็มีการเปิดให้คำปรึกษาในด้านเอกสารรวมไปถึงมอบของที่ระลึกให้กับคู่รักที่มาจดทะเบียนในวันนี้นะครับพร้อมกับกำชับการให้บริการที่เป็นมิตรตามนโยบายของผู้ว่ากทมครับ
เราก็ซักซ้อมกับน้องๆแล้วว่าในการให้บริการของ สมรสในวันนี้เนี่ยให้ เตรียมความพร้อมในความตั้งใจความ มีความ ยินดีที่จะร่วมนะคะ ทำงานในวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ขอให้เน้นในด้าน กายภาพทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะหน้าตาหรือว่าคำพูดนะคะจิตใจสมายถ้าคุณคิดดียิ้มดีทำทุกอย่างก็จะออกมาเต็มที่สมบูรณ์เพอร์เฟกต์ที่สุดเลย
ครับและสำหรับใครที่ตัดสินใจกำลังที่จะมาจดทะเบียนสมรสกันในวันนี้นะครับก็สามารถที่จะมากันได้ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานเขตหรือว่าที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศนะครับโดยพกเอกสารนะครับก็คือบัตรประชาชน1ใบพร้อมกับพยานนะครับที่จะสามารถเซ็นเอกสารได้เพื่อที่จะมาร่วมกันแต่งงานนะครับร่วมกันจดทะเบียนสมรสเพื่อที่จะได้มีสิทธิ์ตามกฎหมายแต่ถ้าเกิดว่าคู่ไหนไม่ทันในวันนี้นะครับไม่เป็นไรครับวันนี้ถือว่าเป็นวันสมรสเท่าเทียมนะครับเพื่อที่จะเฉลิมฉลองให้กับความก้าวหน้าทางกฎหมายแต่ในวันถัดไปหลังจากนี้แหละครับก็คือวันสมรสของคนทุกคนนะครับที่ไม่ได้แบ่งแยก เท่านั้นนะครับว่าจะต้องเป็นเพศไหนเพศอะไรและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่สำนักงานเขตบางกอกน้อยครับคุณบุษรินทร์ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณรุ่งโรจน์ด้วยค่ะ คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศแล้วนะคะ ของความชื่นมื่นที่เกิดขึ้นของคู่รักในวันนี้และอย่างที่คุณรุ่งโรจน์บอกไป วันนี้เป็นเพียงแค่เชิงสัญลักษณ์เป็นวันประวัติศาสตร์ก็จริงค่ะ แต่วันอื่นๆก็ยังสามารถไปจดทะเบียนได้นะคะ เพื่อรับสิทธิที่เท่าเทียมทางกฎหมายด้วยมีกฎหมายที่คุ้มครองเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจเรื่องนี้อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ทางเพจ The Active นะคะ คุณรุ่งโรจน์ก็มีรายละเอียด หรือว่ามีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกมากมายเลยนะคะ